จากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนลูกนะให้นั่งขัดสมาเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจะดัดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายสบายคลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตาหลับพอสบาย,บายแล้วก็ทำแจง,งเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวเรื่องร่างกายของเราหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราณนให้ว่างว่างแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราณนั้นนะปราศจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตับมา้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่ลงโล ว่างว่าเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงคล้ายลูกโป่งกลวงภายในใสบริสุทธิ์ทีเดียวเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่ลงโลกว่างว่างกลวงภายในคล้ายลูกโป่งหรือท่อ แ้วท่อเพชรใสใสคราว <c oughs> นี้เราก็รวมใจใจที่คิดแวบ,บไปแวบ,บมาในเรื่องราวต่างๆนั้น่รวมกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเราซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราจิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาแล้วรูไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็งกากบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเนื้อจุดตัดนั้นขึ้นมาสองนิ้วมือเราเรียกว่าโซ์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิด ที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่นที่สำคัญคือเป็นทางไปสู่อายตนานิาพพานที่พระพุทธเจ้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายท่านเริ่มหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้หยุดอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่หนักเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจตนี้เราต้องทำความรู้จักและให้ความสำคัญกับตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นที่สำคัญดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่แหละที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแต่ทางดับทุกข างบรรลุมรคนิพานที่พระพุทธเจ้าพระอาหารหันต์ท่านเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้เริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นใครรู้จักว่าตรงนี้เป็นที่หยุดใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญบารมีมากใครหยุดใจได้ก็ชื่อว่าสมหวังในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิต ในระดับหนึ่งดีอยู่เพราะฉะนั้นให้รวมใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะจะในแง่ของการปฏิบัติจริงๆนั้นเราไม่ต้องไปกังวลกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมากเกินไปเพราะเราเอาใจมาหยุดนิ่งๆตรงนี้เนะี่ยมันตรงเป๊ะเลยไหมกับฐานที่เจ็ด เอาแค่ประมาณเอากะกะเอาว่าอยู่แถวแถวบริเวณกลางท้องนี่เลดือขึ้นมาสองนิ้วมือแถวเนี้ยมาทำความรู้สึกว่าใจมาอยู่ที่ตรงเนี้ยแม้ความจริงมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะเลยกับฐานที่เจ็ดก็ไม่เป็นไรเพราะเรายังเป็นผู้ฝึกอยู่ ยังเป็นนักเรียนอยู่ดังนั้นตอนนี้เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆที่กลางท้องว่าทำความรู้สึกตรงนี้ว่าในกลางท้องของเรานั้นน่ะมีดวงกลมๆใสๆคลายเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลย โตเท่ากับแก้วตาของเราหรือจะใหญ่เล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ใจของเราชอบเรามากำหนดนึกสมมุติสร้างมนโนภาพขึ้นทางใจซึ่งเรียกว่าบริกรรมมณีมิตรให้ภาพนิมิตรนี้สิ่งที่เราสมมุตินี้ เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราใจจะได้ไม่ไปฟุง้งคิดไปในเรื่องอื่นที่ไม่มีสาระแก่นสารซึ่งแล้วก็คิดกันมาตั้งแต่เกิดเรื่อยๆมาค่อยๆคิดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ชีวิตนันะ้นมีแต่ความทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจ เศร้าซึมเซ็งเครียดเบือ่อกลุ่มจกนกระทั่งไปหาทางผ่อนคลายด้วยการหาสิ่งที่ลดเพลินกันไปวันวันไปตามรถนิยมและก็เข้าใจผิดว่าน,นั้นคือความสุขแต่ความจริงไม่ใช่มันแค่ความเพลินให้มันหมดเวลากันไปวันต่อวัน,วนของชีวิตเท่านั้นเพะได้เราใจนะมาหยุดนิ่งๆถึงนี้ ึกถึงดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งล้มรอบตัวขนาดไหนก็ไดู้่ต้องกลางท้องของเราให้นึกอย่างสบายๆอล้าก็น,นึกถึงสิ่งที่เราชอบเรารักเราคุ้นเคยให้นึกธรรมดาอย่างนั้นติ่งใดที่เราคุ้นมันก็นึกได้ง่าย ได้ชัดเจนมากกว่าสิ่งที่มีคุณอย่างเรานึกถึงดวงแก้วหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งแล้วคุ้นกับเพชรน้ําแข็งใสๆแต่ละคุ้นกับการนึกที่สมองหรือนึกภายนอกแต่เราไปคุ้นกับการนึกภายในกลางท้องเพราะฉะนั้นใหม่ๆนี่มันก็นึกได้ยากสักนิดหนึ่ง คำว่ยยาาติในที่นี้คือจะให้ชัดเจนเหมือนสิ่งที่เราคุ้นเคยมันคงยากในตอนแรกแต่ยากไม่มากสิ่งที่เราจะต้องทำคือนึกได้แค่ไหนก็นึกไปแค่นั้นก่อนอย่างสบายๆไม่ชัดเจนไม่เป็นไร ต่ให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอและจะเนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้ดแล้วแจงสบายยให้ต่อเนื่องกันไปพระแก้วขาวใสบริสุทธิ์ปางสมาธิหรือถ้าอริยบทท่านนั่งสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียก็เราเมื่อเรามองด้านบนลงมาด้านท็อปวิวอย่างนั้น ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรในอย่างในอย่างหนึ่งนึกไปเพื่อให้ใจเราหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายทานที่เจ็ดใจหยุดนี่แหละจะทำให้เราได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงและก็จิตจะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ ในระดับที่เราเห็นความบริสุทธิ์ปรากฏขึ้นมาชัดเจนเหมือนเราลืมตายเห็นวัตถุภายนอกเป็นดวงใสๆและหลังจากนั้นเราก็ะดูไปเรื่อยๆแต่ระหว่างที่เรานึกถึงบริกรรมนิมิตนี้ใจอดไม่ได้ที่จะฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราก็จะต้องประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนาเนะี่ยมันดังออกมาจากในกลางทอ้องจากกลางบริกรรมนิมิตกลางดงแก้วหรือองค์พระดังกล่าวนภาวนาในใจเบาเบาสบายว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรังอย่าให้เร็วอย่าให้ช้านักเอาพอดีพอดีพอดีในระดับที่ใจสบายทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรังจะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพบริกรรมนิมิตรดวงใสใสหรือองค์พระใสใสอย่างใดอย่างหนึง่งควบคู่คกันไปให้ต่อเนื่อง ัมมาอรหังอย่างเนี้ไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะเกิดความบึงพอใจสูงสุดแล้วเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย,บายอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้อง หวนคืนมากลับมาภาวนาใหม่แต่ใจฟุ้งไปคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรก็แล้วแต่จึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่กระทำกันไปอย่างนี้แต่้ะใครสนัดที่จะวางใจนิ่งเฉยๆโดยไม่ต้องคิดอะไรเลยและใจไม่ฟุ้งด้วย ก็จะกำหนดใจหยุดใจนิ่งเฉยเทำความรู้สึกไว้ที่กลางท้องอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้นี่จะไม่นึกอะไรเลยแล้วภาวนาสัมมาหลังอย่างเดียวก็ได้วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจมาหยุดมานิ่งตรงนี้แหละทีนี้ถ้าใจหยุดนิ่งไว้ได้ในระดับหนึ่งภาพจีวิตมันเกิดขึ้นมาเนี่ยจนเกิดเป็นดวงใสๆองค์พระใสๆ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆอย่างส,บ,สบายๆนะจ๊ะจะไปเสียเวลาคิดว่าเอ๊ะนี่เรานึกไปเองมั้งเราถึงได้เห็นมันจะนึกไปเองหรือมันอหนนึกและเห็นเองนีมันก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นที่เราควรจะดูต่อไปเรื่อยๆ ยื้เรือมันแต่ก่อนเราเนึกอเองมันยังไม่เห็นเลยแต่เพอเห็นเองมันง่ายถ้าเราสงสัยเพราะนั้นเนี่ยพอภาพมันเกิดขึ้นจะเกิดด้วยการนึกขึ้นมาเองหรือเห็นขึ้นมาเองก็ตามให้ดูไปเฉยเฉยไม่เห็นจะมีความจำเป็นจะทอไมสงสัย่าคิดเองหรือเห็นเองใช่ของจริงไหมหรือว่า ไม่ใช่อะไรต่างๆเหล่านั้นมันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะไปวิเคราะห์วิจัยวิจารประสบประการนั่นเป็นเรื่องของระดับอรรม,มะขั้นสูงละเอียดไปแล้วแต่ตอนนี้เราเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาแล้วก็ต้องเรียนแบบนักเรียนอนุบาลเมื่อภาพเราเห็นได้ภายในแล้วก็ ไม่ต้องไปสงสัยไปแสวงหาคำตอบแล้วเราคิดขึ้นมาเองหรือเห็นขึ้นมาเองจริงๆอย่าไปคิดนะลูกนะเพราะฉะนั้นมีอะไรให้ดูก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างส,งสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชาแลอบางทีภาพเป็นปรากฏแต่ความสว่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้น ที่ข้างหน้าก็ไม่ต้องไปสงสัยว่าใครเอาไฟมาส่องหน้าหรือถ้ามันสว่างไปทั่วก็อย่าไปนึกว่าไอ้ใครเปิดไฟเอาไว้ไม่ต้องไปนึกไปทําไปคิดอะไรหรือถ้าสว่างกลางกายกลางต้หงก็ไม่ต้องไปสงสัยมันสว่างได้อย่างไรแสงมาจากไหนความสงสัยคือการเอาใจมาคิดแล้ว ก็แปลว่าใจมันเริ่มคลื่นจากสมาธิจากในระดับที่ดีมาเริ่มมาสู่ระดับที่กำลังใจแย่แล้วเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือหยุดใจนิ่งอย่างเดียวจะไปฝืนในทุกๆประสบะการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นความโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวาหายไปหรือตัวขยายจนหายไปหรือแสงสว่างหรือเห็นดวงใสๆองค์พระใสๆหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้เราจะไปฝืมมนประสบการณ์ตอนนั้นอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิน้นไม่ต้องกลัวเป็นบ้า คนบ้านั่งไม่ได้แล้วเรารู้ตัวเ,เองก่อนนั่งว่าเราบ้าหรือเปล่าไม่ต้องกลัวตายคนเราจะตายนี่นมันต้องเจ็บต้องป่วยต้องกายอะไรก่อนนี่ร่างกายเรามันยังแข็งแรงมันจะกลัวหลุดไปเลยแล้วจะกลับมาไม่ได้มันงไม่ถึงเวลาเงมันก็ต้องกลับมา อย่าไปกลัวจะเห็นภาพที่ไม่ดีจะไม่ตกใจก็จะเป็นภาพที่สวยงามหรือไม่สวยงามจะเป็นสุภาษะหรืออสุภาษะเราดูไปเฉยๆเนะี่ยมีหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดีดูมันดูทิวทัศน์สำหรับภาพมาเกิดมาจะเป็นภาพอะไรก็ตามหรือเป็นภาพวิวทิวทัศน์เวลากำหนดเบื้องต้นเป็นดวงแก้วเป็นองค์ละ แต่เกิดไปเห็นเป็นภูเขาเป็นต้นไม้เป็นก้อนเมฆเป็นทะเลเป็นอะไรก็แล้วแต่จะไปคิดว่าเรานั่งเนี่ยไม่ถูกทางไม่ถูกวิธีหรือนั่นไม่ใช่นั่นคือช่วงที่ใจกำลังเดินทางเป็นขั้นตอนของสมาธิก็ให้เราดูภาพเหล่านั้นไปเรื่อยๆมันดูทิวทัศน์เมื่อเรานั่งรถผ่านทิวทัศน์ต่าง แล้วก็ดูไปเรื่อยๆและเดี๋ยวภาพเรานั้นก็จะเปลี่ยนไปสู่ภาพที่เราต้องการในที่สุดนี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องจำคำที่แนะนำในทุกๆถ้อยคำที่จะเป็นประโยชน์ต่อลูกทุกคนจำแล้วก็เอาไปทำเอาไปปฏิบัติอย่าทำที่นอกเหนือจากนี้ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลา ของการเข้าถึงพรัตนตรัยในตัวซึ่งน่าเสียดายเวลาใหวโอกาสตัวเองมาหลับตาทำภาวนาแล้วพอกำลังจะดีอย่างนี้เราก็เลิกซะสงสัยกันมาไม่เข้าใจอะไรต่างๆเหล่านั้นตอนนี้เรายัางไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจอะไรที่มากไปกว่านี้น่นาจะเข้าใจตามที่หลวงพ่อได้แนะนำแค่นี้อย่างนี้ไปก่อนเพราะเราเป็นนักเรียนอนุบาล เราก็ต้องทำตัวทำใจของเราให้อินอเซนเหมือนเด็กนักเรียนอนุบาลและลูกทุกคนจะสมปรารถนาจะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก,ก่อนในชีวิตและหาความสุขชนิดนี้จากที่อื่นไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของหลบาบยศเสริญอำนาจศาสนาคนยกย่อง กานชมอะไรต่างๆแล้วนั่นเป็นตน้นมันไม่มีในสิ่งนั้นแต่มีอยู่ที่หยุดกันนิ่งของใจเราตรองรับพระบาลีที่ว่านัตสันติวรังสุข,ขังความสุขที่แท้จริงมีอยู่ที่หยุดกันนิ่งเท่านั้นความสุขที่แท้จริงมีอยู่ที่หยุดที่นิ่งเท่าน,นั้นแหละ หยุดใจแต่นั้นจึงจะเข้าถึงได้ลูกทุกคนถ้าเป็นผู้มีบุญที่เด็ดสั่งสมบุญมาอย่างดีจึงมาได้ยินได้ฟังและให้โอกาสตัวเองในการทำความเพียรในการฝึกใจให้หยุดนิ่งซึ่งเป็นกรณียกิจเป็นงานที่แท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละชาติ เพราะฉะนั้นลูกจะต้องมั่นใจว่า,าลูกคือผู้มีบุญมีบารมีที่สั่งสมมาอย่างดีแล้วหรืออย่างเดียวให้มีความเพียรให้ขยันและทำให้มันถูกหลักวิชาจำไม่ได้ทุกคำที่ได้แนะนำฟังดูเลิๆเหมือนเป็นคำเรียบเรียงง่ายไม่น่าจะมีอะไรสำคัญและยิิง เราจะเคยได้ยิยนได้ฟังว่าธรรมะนั้นเป็นของลึกซึ้งคงเข้าถึงยากคงจะต้องแบกรถเข้าป่าปลีกวิเวกนั่นถูกส่วนหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดความจริงแล้วเนี่ยธรรมะเป็นของลึกซึ้งแต่เ,เข้าถึงได้แต่เรานึกถึงในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารงแสดงธรรมอยู่ในธรรมศาลาธรรมสภา ในวัดเชตวันซึ่งก็อยู่ในเมืองนั่นแหละและมีพุทธบ,บริษัทสี่ก็มานั่งฟังธรรมแล้วก็ปบฏบิบัติธรรมตามคำสอนของพระองค์ท่านได้บรรลุธรรมมาพิสมัยคือได้เข้าถึงไตสราณาคมแต่งรัตนตรัยในตัวก็เยอะเป็นพระอริยบุคคลก็มาทั้งพระโสดาบานสกิตาคานาคาก็มีเป็นพระอรหันก็มี เพราะฉะนั้นธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้งแต่ก็สามารถระถึงได้อย่างง่ายๆถ้ารู้หลักวิชาและมีความเพียรกอบกลับต้องมีบุญเก่าที่สั่งสมมาบุญเก่าของลูกทุกคนมีมากพอแล้วที่จะเข้าถึงถ้ามีบุญน้อยก็ไม่ไม่อาจที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้หรือนั่งปฏิบัติอยู่ที่หน้า จานเราทำได้เพราะว่ามันจะไม่สนใจเกี่ยวกวับเรื่องเหล่านี้ตอนนี้เรามีบุญถึงในระดับที่จะเข้าถึงแล้วตังนั้นปัญหาเรื่องนี้ตัดทิ้งไปเลยใน่ข้อสงสัยว่าเรามีบุญเพียงพอไหมเหลือแต่เพียงให้มีความเพียรขยันและทำถูกหลักวิชาต้องเข้าถึงอย่างแน่นอนเช้านี้อากาศกาลังสดชื่น ไม่ร้อนไม่เย็นไม่อ้าวเกินไปเหมาะสมที่ลูกทุกคนจะเข้าถึงรำไอแต่งใจทำความเพีเยรตามหลักวิชาและก็ขอให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวท,ทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ